อิสยาห์บทที่ 40 ข้อที่ 8 เวลาไม่เปลี่ยนแปลง พระวจนะของพระเจ้าไม่เปลี่ยนแปลง บางประเทศในเอเชียตะวันออก ชื่นชอบสิ่งที่เรียกว่า10จันแสง มานานแล้ว ซึ่งหมายถึง อายุยืนยาว10 ปี ดวงอาทิตย์ ภูเขา น้ำ หิน เมฆ ต้นสน น้ำอมฤตแห่งความเป็นอมตะ เต่า นกกระเรียน กวาง มันยากที่จะจดจำทั้งหมด เชื่อกันว่าสิ่งเหล่านี้จะไม่เปลี่ยนแปลง และมีอายุยืนยาวกว่ามนุษย์ และเมื่อคำนึงถึงภาระของตน ผู้คนต่างฝันถึงชีวิตที่ยืนยาวโดยไม่ตาย ดังนั้นพวกเขาจึงแกะสลักสัญลักษณ์แห่งการมีอายุยืนยาว10 ประการ ที่นี่และที่นั่น หรือติดตั้งฉากพับที่ว่าคำว่า10จันแสนรอบๆพวกเขา บางครั้งพวกเขาถึงกับค้นคำนับต่อหน้าต้นไม้เก่าแก่หรือก้อนหินใหญ่ แต่เรารู้ว่าถึงแม้หินอาจดูไม่เปลี่ยนแปลง แต่จริงๆแล้วมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ต้นไม้ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์จะเปลี่ยนแปลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่มีพระคำข้อนี้อยู่ในพระคัมภีร์ หญ้านั้นก็เหี่ยวแห้ง ดอกไม้นั้นก็ร่วงโรยไป แต่พระวจนะของพระเจ้าของเราจะยั่งยืนอยู่เป็นนิจ หมายความว่า มีสิ่งนิรันดร์ที่ไม่เปลี่ยนแปลง ในสมัยของอิสยาห์ในพันธสัญญาเดิม ชาวอิสราเอลอาศัยอยู่เป็นเชลยในประเทศที่เรียกว่าบาบิโลน ชาวอิสราเอลสับสน พวกเขาต้องปฏิบัติตามข้อเรียกร้องของบาบิโลน ซึ่งปกครองพวกเขา แต่เมื่อพวกเขาทำเช่นนั้น ดูเหมือนว่าพวกเขาจะทรยศต่อผู้คนที่ละทิ้งประเพณีของชาวอิสราเอล สถานการณ์เลวร้ายลงเมื่อบาบิโลนถูกเปอร์เซียยึดครอง พวกเขาต้องปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมของเปอร์เซียอีกครั้ง ภาษา ชีวิต และความเชื่อ ไม่มีอะไรที่ง่าย แต่ณสภาวะการเช่นนี้ ย่อมกล่าวอย่างนี้ว่า บรรดามนุษย์ก็เป็นเสมือนต้นหญ้า และบรรดาศักดิ์ศรีของเขาก็เป็นเสมือนดอกหญ้า ต้นหญ้าเหี่ยวแห้งไป และดอกก็ร่วงโรยไป แต่พระวจนะของพระเจ้ายั่งยืนอยู่เป็นนิจ นี่คือพระวจนะของพระเจ้า ตั้งแต่อิสราเอลถึงบาบิโลน และถึงเปอร์เซียเป็นเชลย สถานการณ์ของพวกเขาเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง และทำให้เกิดความสับสน แต่มีมาตรฐานที่มั่นคงไม่เคยเปลี่ยนแปลง นั่นคือพระวจนะของพระเจ้า ชาวอิสราเอลคนได้รับการปลอบโยนจากถ้อยคำเหล่านี้ อันที่จริง พระธรรมอิสยาห์บทที่ 40 เริ่มต้นด้วยถ้อยคำเหล่านี้ จงเล้าโลม จงเล้าโลมชนชาติของเรา พระเจ้าทรงต้องการปลอบใจชาวอิสราเอล มีพระวจนะของพระเจ้าที่ไม่เปลี่ยนแปลง ดังนั้นอย่าสับสนและทนทุกข์อีกต่อไป เพื่อนๆมีหลายสิ่งที่ทำให้เราสับสนและกวนใจ และสถานการณ์ดูไม่เปลี่ยนแปลง แต่ให้เราจำไว้ว่าในที่สุดพวกเขาจะไหลและเปลี่ยนแปลง ธรรมชาติ ผู้คน ประเทศ และเวลาเปลี่ยนแปลงจากปี 2023 เป็นปี 2024 ที่จริงแล้ว หลายสิ่งหลายอย่างในโลกเปลี่ยนแปลงไป แต่มีสิ่งหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงสำหรับเรา นั่นคือพระวจนะของพระเจ้า เมื่อเราอ่านพระคำของพระเจ้าที่ไม่เปลี่ยนแปลง ถ้อยคำนั้นจะนำทางเราไปสู่เส้นทางแห่งชีวิต หวังว่าพวกเราชาว HI BIBLE จะดำเนินชีวิตตามการทรงนำโดยพระวจนะนิรันดร์ของพระเจ้า